โอเค ไฮคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็กลับมาอยู่ในเกม Outlast part ที่ 3 กันแล้วนะครับคราวที่แล้วเราต้องทำอะไรนะ อ๋อ หาทางออก แต่เราไม่ได้จบไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า ใช่แหละ กดได้ยังอ่ะ ใช่ห้องนี้คราวที่แล้วเราไปหาคีย์การ์ด จนได้เข้าห้องนี้มาแล้วเราก็ไป กันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวออกได้ปะออกได้ปะออกได้ เดี๋ยวกูเพิ่งเริ่มเดี๋ยว ว้า เดี๋ยวประตูหลังนั่นออกได้ปะเดี๋ยวหลังออกได้ปะเดี๋ยว เย็นโอ้โหออกโอเค เดี๋ยวทางไหนอะโอ้เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยว อย่า เอา อย่าขอโทษอย่า เปิดมากูก็ตายเลย โอเค เอาไปข้างบนนะเปิดแล้วเปิดเมื่อกี้ไม่เห็นทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นโอ้ my god ตามมาได้ปะเราต้องไปเราหนีต่อไปเนี่ยเขาตามได้ปะ ไม่นะ ไม่ตามนะ งั้นไปนะ โอ้นั่นไง อู้พี่จ๋า เปิดมาก็เอากูเลยนะศพหนึ่ง เดือดมันเป็นไหนของมันวะเนี่ย โอ้ไปดีกว่า โอ้ย ทางนี้เหรอทางนี้มีอะไรปะ เดี๋ยวกูหลงอ๋อหลงให้ทางเดียวโอเค แล้วทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ โอ้ย เราทางนี้ก็ได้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  เร็ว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  โอ้โหระเบิดตุ่มเร็วเร็วใหญ่ โอ้ยโคตรถึก โอ้ยอ๋อลงมาบนกอง อ๋อ my god โอ้โห กลิ่นทะลุจอ เดี๋ยวทำไมมืดอ่ะ ไฟอะไรนะ อ๋อหาทางลงว่างั้น โอ้ โคตรมืดเฮ้ย เออมาเหรอ อ๋อโอ้โหมาจริง อย่า เข้าไปเข้าห้องน้ำไปเข้าไป เราไปข้างบนใช่ไหม อย่านะอย่าออกอย่ารีบออกมานะ ต้องไปทางไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ เบาๆเบาๆเบาๆไปมาเบาๆเบาๆเดี๋ยวค่อยได้ยิน ทางไหนวะ ขึ้นมาเหรอ ขึ้นมาเหรอใจเย็นเดี๋ยวอย่า ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก ไม่ขึ้นมาหรอก บอกกูทีว่ามึงไม่ได้ขึ้นมาอ๋อมึงกำลังขึ้นมา ไม่มีครับไม่มีครับ ลงไปลงไปเออโอเคโอเคลงไปลงไป นี่เปิดไม่ได้ใช่ไหมเปิดไม่ได้มันก็พังมาได้อยู่ดีแหละโอ้ เราไปทางไหนต่อทางนี้ล็อก อย่าเห็นเด้อ โอ้ย ไปละไม่อยู่ละอย่าลากกูออกไป โอเค ไปทางไหนต่อ มาเหรอ โอ้มาแล้ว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 ละมาแล้วละ ไปละกูไปละ อะไรฮะ โอ้คิดว่าทำให้ตกใจได้งั้นแต่ก็ได้แค่ดุ้งนิดหน่อยแหละโอ้โธ่ กระจอกนายอ่ะ นี่ไปได้ปะ โอเคไปไม่ได้งั้นก็ไปทางนี้ อ๋อ ตรงที่โดนเด็ดหัว โอ้โห โอ้เออสวัสดีครับ ว่าไงครับ ไม่ทำร้ายเราใช่ไหมฮัลโหลว่าไง อ๋อครับ ไหนไหนไหนว่ามาว่ามาความลับอะไร ว่ามาว่ามา อ๋อเป็นหิตเหรอไม่เอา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 เดี๋ยว เรามาบอกทำไมเพื่อนขอบคุณที่บอกแต่ไม่ต้องบอกก็ได้
Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs> Nurse!
เออ ทุกอย่างมันดูบ้าคลั่งไปหมดแล้วเว้ย โอ้โอ้เออเออเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ย เขาช่วยเราไว้ว่าคนนี้สุดยอด ขอบคุณที่ช่วยครับแต่เราจะไม่เข้าไปใกล้ๆนายนะเผื่อนาย กอดตัวเราไปอ่ะ โอ้ย
What's the experiment? The dead will perform on the living! I give you a hint! It's still happening!
โอ้โห ไกลแท้อะต้องโดดเหรอ เอ้ยไอโอเค นี่อะไรอ่ะ แป๊ม ขอโทษครับขออ่านหน่อย เตอร์เวอร์นิก บลาบลาบลา โหไม่มีใครรอดจากหมอเวอร์นิกเลยเหรอ เอ๊ะแล้วบอกเราทำไมเหรอ เราต้องรู้จักไหมไอ้หมอคนเมื่อกี้ นี่เขาได้ไหม โอเคดีละอ๋อทางนี้ที่มาเอาคีย์การ์ดปะใช่ปะ ใช่ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเหรออ้าวทางนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ โอ้อะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยกูทำไมอะครับ โอ้โอ้โอ้อย่าพอหน้ากูวิ่งหมดแล้วหน้าวิ่งหมดแล้ว โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
Look at me like that. Don't you fucking
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ก็วะ อย่าโอ้โหไม่โอ้โห แล้วก็กลับมาปีนเหมือนเดิมแบบไม่มีอะไร <laughs> เอ้ย ขอ reload กันนะสวัสดีครับอย่าทำอะไรแล้วนะ โอเคขอบคุณครับขอผ่านหน่อยครับไม่กวนแล้วไม่กวนละ เอ้ยอย่าตกขี้เกียจปีนใหม่ มีอะไรเก็บไหมไม่มีเนาะระหว่างจากนี่ เดี๋ยวห้องนี้มีอะไรเก็บปะ มีอะไรฟาร์มมั้ง มีอะไรฟาร์มไหม เนี่ยอะไร อะไรอ่ะ อ๋อตอน โอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลงมาเจอกับไม่มีอะไรนะ เสียงอะไรวะ โอ้ทางนี้มืดจังเลยทางนี้ไปไหนเหรอ อ๋อทางนี้ไปไหนไม่ได้โอเค แต่มีตู้เก็บซ่อนได้ไหมซ่อนได้ โอเคจำไว้จำไว้ นี้ไปไม่ได้ อะไรอะ Walrider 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 โอ้โหมืด มืดจัดจัดเลยอะ มืดจังเลยอะครับ โอเค โอ้ยกดดัน เดี๋ยว โอ้โห ท่อระบายน้ำสิ่งปฏิกูล ละละแอะเออ เบอ เออ เออไม่มึงกำลังจะไปไหนเนี่ย ปึ๊บ หาลงแล้วท่อระบายน้ำแล้วก็หาทางออกจากท่อระบายน้ำโอเค อย่างนี้มืดจัง ถ่านเรามีน้อยอะไม่อยากเปิดเยอะเลย อันนี้ไปไหนอะ อ๋อทางตันโอเคจ้ะ นี่อะไรอะอ๋อผ้าโอ้ ปึ๊บปึ๊บจุ๊บจุ๊บ อ๋อมีคนเฝ้าอ๋องั้นไปทางนี้แหละ ต้องมุดไปเหรอ อ๋อสว่างไม่ต้องเปิด อย่ามีอะไรมาดักตรงท่อนะ อย่านะ อย่าเอ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่มีควันผ่านตรงนี้ไปแล้วว่าคิดเองวะ ผมคิดเองปะ ผมคิดเองแหละ ไปต่อไปต่อไปต่อ เอ๊เสียงอะไร โอ้แฟ้ม บนนี้ศัพท์วิทยาศาสตร์มันเยอะไม่อยากอ่านเยอะเลย อันนี้เกี่ยวกับศาสนานะฟาเธอร์มาตินไอหลวงพ่อที่ จิ้มคอเรา โอ้โหมืด ไม่เปิดก็ไม่ได้อีก แม่งไง แล้วไปทางไหนอะ นี่ไปไหน นี่ไปไหนเนี่ย เราไปทาง เจ็บตา เอ๊ะ เอ๊ะคุ้นๆหรือเปล่า อ๋อเดินวนเหรอ โอเค งั้นไปทางนี้เนาะ เย้ซองนี้อีกแล้ว อย่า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 โอเค เซฟด้วย ระบายน้ำทิ้ง เหรอ นี่ฉันอยู่ตรงไหนล่ะครับ อยู่ตรงไหนครับ ตรงนั้นเหรอ ไปซ้ายอันขวาอันโอ้โหอันซ้ายไกลจังอะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โห ลงมาแบบ superhero landing จะเดินมาทางนี้เหรอไปสักทางไปกูจะได้ไปอีกทางนึง ไป เพื่อน ไปซ้ายไปขวานะ ไปขวานะ โอ้สว่างเปิด night vision ตรงที่สว่างไม่เห็น เฮ้ยเห็นกูเหรอครับ อย่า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 ไปแล้วไปแล้วขอโทษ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 นี่หลบได้ปะนี่ต้องมุดได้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  อย่า อ้าลากขาวัวมาเลย โอ้ย โอ้โอ้ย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 เข้าไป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  โอ้ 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 อ้าวเจอวาวโอเค โอ้ ในความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่นี่ระบายน้ำจริงไปแล้วอันหนึ่งแล้วอีกอันอยู่ไหนอะไปยังอะเราอะ ไปแล้วนะ ออกไปนะ อย่านะ ออกไปนะครับ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ ไป ฐานจะหมดนะ ออกไปนะ โอ้เห็นกูป่ะ เห็นไหมเนี่ย ไปนะ เห็นแล้วมั้งเพลงขึ้นเห็นแล้วเห็นแล้วเพลงขึ้น ไป อย่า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  โอ้ย กูมาถูกทางเฉยเลย ตามมาวะเนี่ย ตามมาปะ ตามมาว่ะชิบหายละ ก็มีตู้ให้หลบได้นะจ๊ะ ขอหลบนะครับ ไป มาละมาละ คนตู้นู้นไปคนตู้นู้นไป คนตู้นู้น เออ ไป ว้า ไปแล้ว อย่า อย่า ว้าว ค่อยๆลงเออมาค่อยๆลงใจเย็นๆค่อยๆลงโอเค ไม่ตามมานะไม่ตามมานะไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกก็เราทางนี้ไม่เห็นหรอก โอ้ โอ้ my gosh โอ้เหล่โอ้เหล่มอมอลลี่บอลโลโว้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  โอ้มีศพด้วย นอกจากมีศพแล้วมีฐานให้บ้างไหมฐานจะหมดละจ้า โอเคจ้าไม่มีนะจ้า นี่แหละ <coughs> โอ้ยท่อเหม็น โอ้ย ไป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  มีฐานให้เก็บหน่อยหรอแล้วมีศพอะไรเต็ม แน่นิดหน่อยก็เอานะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บขอโทษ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 เจ็บ <laughs> ขึ้นขึ้น อย่าไปเจอ สวัสดีครับ เป็นมิตรใช่ไหมครับ คุณคือมิตรหรือศัตรูครับ แต่เขาไม่ทำอะไรเราก็น่าจะเป็นมิตรเนาะ ยังอยู่ปะอย่ากระชากหัวขึ้นไปนะ เอาลงมาทำไมล่ะไม้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้แต่ว่า เหตุการณ์ดูไม่สงบเอ๊ะ จะเงื้อดูเลยคุ้นๆจัง โอเค อ็อบเจกต์คือยัง หาทางออกจากท่อเหมือนเดิมติดอะไรอะไม เกม save เฮ้ยท่อดูสีวิไลขึ้น ลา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 วิ่งออก เฮ้ย เฮ้ย หลวงพ่อ หลวงพ่อ ไม่ช่วยกูออกไปก่อนนะ นี่เข้าได้ไหมเนี่ย อุ้ยเข้าได้ด้วย
You don't have to be scared of me.
ครับครับ
I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead. You know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here.
อ้าวเขาตายแล้วเหรอ
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
อืมครับ แค่นี้เหรอ Project Walrider Dr. Wernicke แบบว่า แล้วห้องเมื่อกี้มันคือห้องอะไร เนี่ยอันเนี้ย อ๋อทางตันโอเค ถ้างั้นต้องลงนี่ดิ ปะ เรากำลังจะไปที่ไหนเอ่ย save อีกแล้ว male ward female ward ไปไม่ได้ใช่ไหม ไปไม่ได้โอเคจ้ะ เราไม่เห็นคนไข้หญิงเลยเนี่ยแต่มันมีเขียนอยู่ว่าอพยพคนไข้โอ้ คนไข้กับพนักงานหญิงเอาไปหมดแล้ว สติสตางค์กูก็ไปหมดแล้วเหมือนกัน คุณพระ โอ๊ย น้ำตาอาบไปเนี่ยโอ๊ย วันนี้อะไรอ่ะ โอ้ โหนึกว่าแบต เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยเบาได้เบานะเบาได้เบานะ เปิดไม่ได้ เออเขาอย่างนี้เหรอ อย่าอย่าอย่า ตึมตึมตึม ตึบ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  ประหยัดแบตเปิดประหยัดแบต เตะเตะ มีอะไรนะตรงนี้ไปไหนอะ ทางนี้ออกได้ ออกไปไหนอะ อุ้ย ไม่โดดออกมาโดดย่องออกมาจากท่อ โอเค เออ อันนี้ไปไหนเอ่ย ไม่มีอะไรนะ เรื่องแก ไม่ตกใจหรอกเมื่อกี้ไม่ตกใจได้แค่ดุ้งได้แค่ดุ้งนิดนึงอะ นิดนึงนิดนึง อุ้ยเสียงนะเสียงนะโอ้ยน้ำลงน้ำอีกแล้ว เมื่อไหร่จะออกจากไอ้ท่อนี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องใช้แบตเยอะแบตจะหมดแล้วได้แบตเพิ่มมาก้อนหนึ่งจ้ะ ใครก็เอาถ่านมาวางตรงนี้วะ เราไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ด้วย ข้างบนเหรอ ไปไหนต่อ นี่เหรอ โอ้ไม้ขึ้นดีๆ ไม้ อัพเชอร์ขึ้นดีๆ reload กันกล้องกระพริบ ภาพใส เหมือนโอ้ยน้ำ texture น้ำนะ อะไรมัน เสียงมามีพลังงานบางอย่างนะครับ ทุกคนครับ กูกำลังจะไปไหนครับ กูสะดุ้งน้ำทุกทีเลยครับ วิ่งได้ปะโอ้วิ่งโอ้โหนี่วิ่งแล้วในน้ำเนาะ เอ้ยหิ่งง่อยหิ่งยอก อย่างนี้เหรอ เดินวนไหมเนี่ยอ๋อไม่วนหรอกเซฟ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเจ๋งโซ่เหรอ อยากได้หัวกูอะไรขนาดนั้นน่ะ ลงมาลากกูในท่อเลยเหรอ มึงบ้าไปแล้ว มันก็บ้าแหละ ไอทหารรับจ้าง เสพติดกันเด็ดหัวคน กูต้องไปทางไหนต่อครับกู เสียงมันอยู่หน้าเราเลยวะ เนี่ยเสียงอยู่ใกล้มากเลยอะ นี่ไง เฮ้ย อย่าไม่มี อยู่เฉยๆจะนั่งก็เพิ่ม ไปทางอื่นไปทางอื่น เร็วๆ โอ้เดินกลับไปอีกเราต้องไปทางที่มันมาปะเนี่ย โอ้แบตก็จะหมดอีก มันมองไม่เห็นเพื่อน โอ้ไม่ได้ว่ะ มันมืดอะมันคงไม่เห็นเราหรอก โอ้เรามีกล้องเรายังไม่เห็นเลยอะ อุ้ย เป็นอย่างนี้เหรอ อะไรอะ นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ โอ้ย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 เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โอ้ถูกทางดีแล้วมาถูกทางถูกหรือเปล่าถูกแหละถูกและดีดีอย่างมากโอ้ โอ้ my god โอเคคนนี้ก็ไม่ทำอะไรแล้วเนาะ สวัสดีครับ หือหน้าตา โอเค part นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้มาตามต่อกันใน Outlast part หน้า ออกจากท่อได้แล้วเราออกจากท่อได้แล้วใช่ไหมออกกันทีเถอะนะแต่ตรงเนี้ย นะไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณรักทุกคนนะ